สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บอสหนิงส่งออกตลาด อี ยู นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาคอมเมนต์ช่วยผลักดันซึ่งกันและกันนะคะ บอสหนิงก็ต่อให้ YouTube มีปัญหาบอสหนิงก็จะพยายามที่จะไป support ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันบอสหนิงมีทำงานนะคะของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบเลยแวะนะคะมาให้เทคนิคดีๆ ในเรื่องของการขายให้สำหรับเจ้าของแบรนด์มือใหม่ แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะที่ให้กับผู้ประกอบการนะคะที่อยากจะเริ่มต้นในการฝึกการขาย แล้วก็เจ้าของแบรนด์หน้าใหม่ๆนะคะที่อยากจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงที่สามารถที่จะปิดยอดขาย และที่สำคัญคือไม่เหนื่อยนะคะแล้วก็สนุก ได้เป็นการฝึกหาประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองประสบการณ์ในการทำงานแล้วที่สำคัญนะคะก็ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปในตัว คือมีแต่ได้กับได้ไม่มีอะไรเสียเปรียบนะคะ การลงมือทำเนี่ยย่อมดีเสมอนะคะ ดีกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็อยู่รอเอ่อโอกาสที่มันจะเข้ามาอยู่รอโชคชะตาต่างๆนะคะ ไม่มีใครให้อะไรเราฟรีๆนะคะ เราต้องสร้างเองนะคะ เราถึงจะได้เร็วนะคะ วันนี้บอสหนิงก็เช่นเคยค่ะ จะมาให้เทคนิคนะคะ สาม เคล็ดลับที่ทำให้คนยอมจ่ายเงินให้กับเราง่ายๆ โดยที่เขายินยอมนะคะ และเราเองก็ไม่ได้ไปโน้มน้าว ไม่ได้ไปปลุกปั่นนะคะ ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจมาเซ็นสัญญากับเราหรือว่าซื้อสินค้ากับเรา สิ่งที่บอสหนิงรู้สึกว่า คุณจะต้องมีก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ สามทักษะด้วยกันเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของ mindset นะคะ mindset ของคนที่จะประสบความสำเร็จ mindset ของคนที่จะประสบความสำเร็จต้องมีก่อนนะคะ อันดับที่สองคือทักษะของการสื่อสาร อันดับที่สามคือทักษะของการขายนะคะ สิ่งที่บอสหนิงแนะนำให้คือคุณเอาไปใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ คือเอ่อจะเป็นวิชานะคะ จะเป็นสุดยอดคัมภีร์เนาะนะคะ เวลาที่คุณออกไปท่องยุทธภพเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะชักกระบี่นะคะ เอามาใช้ในเวลาจำเป็นได้เสมอนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่ากระบี่ของคุณเนี่ย เวลาที่คุณชักนะคะ กระบี่ออกจากฝักเนี่ยเวลาที่จะทำให้กระบี่ของคุณคมอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือการลับคมมีดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการตลาดนั่นก็คือการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือการหมั่นหาความรู้นะคะ เพราะว่าการฟังการอ่านเนี่ยฝึกฝนทักษะของการสื่อสารเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะหนึ่งแหละนะคะ เวลาสื่อสารมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็ดูดีมีความน่าเชื่อถือนะคะ เวลาลูกค้าเขาฟังเราเขาก็จะได้ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะในองค์ความรู้ที่เรามีนะคะ ถ้าเราฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคนที่น่าเชื่อถือไม่จำเป็นต้องให้บอสหนิงอธิบายนะคะ ว่าจะต้องเป็นยังไงเนาะนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่ง หาความต้องการของลูกค้าให้เจอ บอสหนิงบอกเลยว่าถ้าเราจะไปขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาพูดแต่ในมุมของตัวเอง ฉันดีอย่างโน้น ฉันดีอย่างนี้ บริษัทฉันดีแบบโน้น ฉันดีแบบนี้ คือ เก้าสิบเก้า เก้าจุดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พูดแต่ในมุมของตัวเอง บอสหนิงบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากฟังนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาฟังมาเยอะแล้วนะ แล้วก็เทคนิคของการขายก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือหาความต้องการของลูกค้าให้เจอ แล้วการที่คุณจะรู้ว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะคะคืออะไร คุณจะต้องใช้จิตวิทยาขั้นเทพขั้นลึกนะคะ ด้วยการเอาใจใส่นะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่าง สามร้อยหกสิบ องศา มองทุกสิ่งทุกอย่าง สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้าเขาพูดทุกเรื่อง บอกทุกเรื่อง แต่คุณสามารถที่จะพิจารณาได้นะคะ ด้วยการใช้เซนส์ขั้นสูงนะคะ ในการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองด้วยการจับคำพูดของลูกค้าของคุณ สิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นคืออะไร ข้อที่สองนะคะ คือตอบในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังค่ะ นะคะ ตอบในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังเท่านั้นนะคะ ต้องวงเล็บด้วยว่าเท่านั้น เวลาที่เราไปขายนะคะ คือถ้าคนที่เป็น top sales จริงๆเนี่ยนะคะ ไม่ใช่นักขายนะคะ ถ้าคนที่เขาเป็น top sales จริงๆ แล้วก็มีความรู้นะคะ ทั้งด้านข้อมูลแล้วก็การปฏิบัติจริงๆเนี่ย เขาจะเข้าใจเลยว่าเขาจะพูดเฉพาะในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังเท่านั้นนะคะ ไม่พูดเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เอาพอดีนะคะ เอาตรงประเด็นที่ลูกค้าเขาอยากฟังนะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราพูดเยอะจนเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะข้ามประเด็นสำคัญสำคัญไป แล้วก็ทำให้ลูกค้าฟิลเขาหลุดนะคะ หลุดพอฟิลลูกค้าหลุดเนี่ย กว่าเราจะกลับเข้ามาสู่จุดนะคะ ฟิลที่ลูกค้าเขาอยากได้ฟัง แล้วเขาก็อยากจะแก้ปัญหาของตัวเอง แล้วเขาก็มีปัญหาอยู่ภายในเนี่ยนะคะ แล้วเราไม่สะกิดสักทีเนี่ย อันนี้จะทำให้อารมณ์ของลูกค้าเนี่ยเขา down นะคะ พอเขา down แล้วเขาก็ไม่อยากไปต่อ แล้วก็ไม่อยากฟังต่อนะคะ เพราะเขารู้สึกเบื่อเหมือนเรามานั่งขายให้เขา แต่เราไม่ได้มาช่วยเขาเลยนะคะ ยิ่งเราอยากขายก็จะไม่ได้ขายนะคะ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คืออย่าโจมตีความเชื่อของลูกค้านั่นเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการโจมตีลูกค้า คนส่วนมากอย่างที่ บอสสิงห์เล่าให้ฟังแล้วค่ะว่าถ้าเป็นนักขายเนี่ยเขาจะผิดพลาดเรื่องพวกนี้เยอะมากๆ แต่ถ้าเป็นระดับ top sales นะคะเขาจะรู้เลยว่าอะไรที่สะกิดได้สิ่งที่เวลาเราเกิดการสนทนาเนี่ยนะคะต่อให้เราไม่ได้ขายก็แล้วแต่ต่อให้เรานะคะอยู่กับเพื่อนเราก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งสิ่งที่เราไม่ควรแตะในบทสนทนาเลยนั่นก็คือการโจมตีความเชื่อนะคะของฝั่งตรงข้ามสำคัญมากเลยนะคะถ้าเราอยากจะมีเพื่อนอยากจะมีพันธมิตรนะคะเราต้องรู้วิธีการเปลี่ยนแปลงความเชื่อนะคะของผู้อื่นด้วยความรู้ ความรู้เปลี่ยนการตัดสินใจก็เปลี่ยนนะคะการที่เราจะไปโจมตีว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณเชื่อนะมันไม่ใช่นะเฮ้ยยุคนี้แล้ว ไม่ควรนะคะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เชื่อในสิ่งที่ตัวเองนับถือ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะความเชื่อของผู้คนได้นั่นก็คือการค่อยๆป้อนในเรื่องของความรู้นั่นเองค่ะนะคะจำไว้เลยนะนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายสินค้าตั้งแต่หลักแสนหลักล้านขึ้นไปเนี่ยนะคะทำสามข้อนี้ฝึกฝนสามข้อนี้อย่างสม่ำเสมอ บอสหนิงบอกไว้ก่อนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาการที่เราจะเป็นนักขายแล้วค่อยๆไต่เต้ามาสู่ top sales เนี่ยนะคะอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยนะคะคุณต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปีขึ้นไปนะคะเพราะว่าการพัฒนาตนเองหรือว่าการฝึกฝนเนี่ยมันไม่มีวันสิ้นสุดนะคะทุกวันนี้บอสหนิงยังต้องเรียนรู้แล้วก็เตรียมพร้อมเหมือนจะไปสอบนะคะอยู่ทุกๆวันบอกเลยนะคะไม่ ไม่ได้ง่ายนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับผู้ที่ใฝ่รู้นะคะแล้วก็ใส่ใจในการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองจริงๆนะคะเอาละค่ะนะคะคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแต่บอสสิงห์เชื่อว่าอยากจะแบ่งปันให้กับผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของแบรนด์มือใหม่นะคะไปช้าๆแต่อย่างน้อยคุณต้องเข้าใจจริงๆไม่ใช่แค่ฟังลวกๆแต่คุณต้องเข้าใจแก่นนะคะถึงจะสามารถขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้และที่สำคัญไม่เกี่ยงในเรื่องของราคาเพราะว่าเราขายคุณค่าไม่ใช่ขายผลิตภัณฑ์ค่ะสวัสดีค่ะ